สวัสดีแฟนหงแดงลิเวอร์พูลทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่ 25 สิงหาคม 2564 โดย Liverpool Daily by Sir-Oh ซึ่งวันนี้ผมก็ได้คัดข่าวเด่นประเด็นดัง มาแบบเน้นๆ 5 ข่าว ให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเช่นเคย และก็มาเป็น EP ที่ 2 แล้ว แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ก็เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือ มั่นคง การันตี และมั่นใจได้ คลิกที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ ด้วยการอัปเดตความพร้อมสำหรับทีมของเราก่อนเกมบิ๊กแมตช์ที่จะต้องเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของเชลซีในช่วงสุดสัปดาห์ที่จะถึงนี้ เริ่มต้นจากในรายของทางฟาบินโญ่มิดฟิลด์แกนหลักสำคัญในแดนกลางของเรา ที่ไม่มีชื่อในเกมที่ลิเวอร์พูลเปิดบ้านทุบเอาชนะเบิร์นลีย์2-0 เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา สาเหตุก็อย่างที่ผมได้รายงานข่าวให้เพื่อนๆได้รับทราบกันไปแล้วว่า เขาเพิ่งจะเสียคุณพ่อของเขาไปทำให้สโมสรและเยอร์เกนคล็อปอนุญาตให้เขาไม่ต้องมีส่วนร่วมกับทีมในเกมดังกล่าว อย่างไรก็ตามล่าสุดในการฝึกซ้อมของทีมเมื่อวานนี้ เราก็มีข่าวดีเมื่อได้เห็นทางฟาบินโญ่สามารถกลับมาฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และจะมีความพร้อมสำหรับการลงสนามในช่วงสุดสัปดาห์นี้ด้วย อีกหนึ่งนักเตะที่ไม่มีชื่อในเกมเจอกับเบิร์นลีย์ก็คืออเล็กซ์ อ็อกซ์เลด-แชมเบอร์เลนดาวเตะสารพัดประโยชน์ของเรานั่นเอง ทั้งที่เขาไม่ได้มีอาการบาดเจ็บใดๆ เยอร์เกนคล็อปนายใหญ่เฮฟวี่เมทัลก็ออกมาอธิบายถึงการหายตัวไปของแชมเบอร์เลนในครั้งนี้ว่าเป็นเพราะเหตุผลส่วนตัว ซึ่งเพื่อนๆก็น่าจะทราบกันแล้วว่า เกิดจากการที่เขาต้องไปดูแลภรรยาที่ใกล้จะคลอดลูกนั่นเอง ท้ายที่สุดลูกคนแรกของเขากับทางเพอร์ลี่เอ็ดเวิร์ดภรรยาสาวแสนสวยก็ได้ลืมตาดูโลกเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา พร้อมด้วยของขวัญชิ้นแรกจากทีมเป็น 3 คะแนนสุดสำคัญเหนือเบิร์นลีย์ดังกล่าว แน่นอนว่าเมื่อทำภารกิจส่วนตัวเสร็จสิ้นด้วยความชื่นมื่นกันไปแล้ว เมื่อวานนี้เราก็ได้เห็นภาพของเชมเบอร์เลนที่กลับมาร่วมฝึกซ้อมกับทีม และจะพร้อมเป็นตัวเลือกให้เยอร์เกนคล็อปใช้งาน ในเกมสุดสำคัญกับทางเชลซีด้วยเช่นเดียวกัน ไหนๆก็เปิดประเด็นมาเรื่องราวเกี่ยวกับความพร้อมสำหรับทีมเรากันไปแล้ว ข่าวที่ 2 ของวันนี้ ผมก็อยากจะขอพาเพื่อนๆ ขยับมาดูเรื่องวุ่นๆเกี่ยวกับการปล่อยนักเตะไปเล่นทีมชาติกันบ้างดีกว่า เมื่อทางลิเวอร์พูลของเราออกมาประกาศจุดยืนอย่างชัดเจนว่า จะไม่ปล่อยนักเตะแกนหลักอย่างทางโมฮัมเหม็ดซาร่า ฟาบินโญ่ อาลิซอนเบเกอร์ และโรแบร์โต เฟเมโน ไปรับใช้ทีมชาติอียิปต์และทีมชาติบราซิล ในช่วงโปรแกรมทีมชาติในเดือนหน้า เพราะทั้งสองประเทศดังกล่าวนั้น ต่างก็มีชื่อติดอยู่ในลิสต์กลุ่มบัญชีสีแดง ซึ่งเมื่อเดินทางกลับมาสหราชอาณาจักรแล้ว จะต้องมีการกักตัวเป็นเวลา 10 วัน อย่างไรก็ตามมันไม่ใช่แค่การตัดสินใจของสโมสรลิเวอร์พูลเพียงทีมเดียวเท่านั้น เมื่อล่าสุดบรรดาทีมในพรีเมียร์ลีกก็ได้มีมติร่วมกันแบบเป็นเอกฉันท์เลยว่า จะไม่ปล่อยนักเตะของพวกเขาไปเล่นให้กับประเทศที่มีความสุ่มเสี่ยงต่อการติดเชื้อไวรัสโควิด -19 นั่นทำให้เรื่องนี้ได้กลายมาเป็นประเด็นร้อนฉ่าขึ้นมาในทันที โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อทางทีมชาติบราซิลได้ออกมาแสดงท่าทีตอบโต้ถึงเรื่องนี้ และยังคงยืนกรานว่าจะเรียก 3 นักเตะแกนหลักของลิเวอร์พูลไปติดทีมชาติในเดือนหน้าให้ได้ นอกจากนี้ทางสมาคมฟุตบอลของทีมชาติบราซิลก็ยังหวังไปพึ่งทางฟีฟ่าให้เข้ามาจัดการในเรื่องนี้ เพื่อบีบให้ลิเวอร์พูลต้องยอมถอยในการปล่อยตัวนักเตะมารับใช้ทีมชาติตามโปรแกรมการแข่งขัน แน่นอนว่าสิ่งที่เราต้องติดตามดูอย่างใกล้ชิดก็คือ ทางฟีฟ่าจะมีท่าทีในเรื่องนี้ออกมาเช่นไร เพราะมันไม่ใช่แค่จุดยืนของลิเวอร์พูลเพียงทีมเดียวแล้ว แต่มันหมายถึงสโมสรในพรีเมียร์ลีกทั้งหมดด้วย ฝั่งทีมชาติเองก็มีเหตุผลของพวกเขาที่ไม่อยากจะลงเล่นโดยขาดตัวสตาร์ดังมากมายของพวกเขาไป แต่ในทางตรงกันข้ามสโมสรก็ไม่อยากจะเสียประโยชน์จากการใช้งานนักเตะไปหลายนัดด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นนี่จะไม่ใช่เรื่องที่สามารถหาทางออกได้ง่ายๆเลย เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่ 3 ของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ มาจับข่าวเท็จที่ถูกแพร่สะพัดออกมาในรอบวันที่ผ่านมา และมีเพื่อนๆ สอบถามผมเข้ามาเยอะกันเลยทีเดียว นั่นก็คือเรื่องราวความสนใจในตัวซาอูล นีเกสมิดฟิลด์คนดังของทางแอตเลติโกมาดริดที่ทีมของเราตกเป็นข่าวพัวพันกับเขามาอย่างต่อเนื่องในช่วงซัมเมอร์นี้ ก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลเคยมีข่าวกับเขาจริง แต่ทางเยอร์เก้นคล็อปก็ออกมายืนยันกับทางเจมส์เพียสนักข่าววงในมือหนึ่งของสโมสรไปแล้วว่า ทีมมีนักเตะเพียงพอสำหรับตำแหน่งมิดฟิลด์แล้วทำให้มันเป็นการปิดตายประตูเรื่องการเสริมทัพในตำแหน่งนี้ไปโดยปริยาย ทว่าล่าสุดเมื่อคืนนี้ทางฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งก็ได้ออกมาทวีตข้อความที่สร้างความฮือฮาไม่น้อยว่าซาอูลอาจจะลงเอยด้วยการย้ายมาเล่นที่พรีเมียร์ลีก จนกระทั่งมีการนำไปปั่นข่าวกันต่อว่าลิเวอร์พูลของเราได้ยื่นข้อเสนอเพื่อขอยืมตัวนักเตะให้ทางแอตเลติโกมาดริดพิจารณาแล้ว ซึ่งนั่นไม่ใช่ข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นแต่ประการใด เมื่อข้อความที่โรมาโนได้ทวีตออกมานั้นระบุเอาไว้ว่า ซาอูลเตรียมย้ายออกจากแอตเลติโกมาดริดเชลซีได้เปิดการพูดคุยกับซาอูลเมื่อไม่กี่วันก่อน และได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการไปแล้ว เป็นการขอยืมตัวพ่วงออปชั่นซื้อขาด เช่นเดียวกันกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ได้สอบถามถึงซาอูลเข้ามาอีกครั้งในช่วง 24 ชั่วโมงหลัง เขาอยู่ในลิสต์รายชื่อเหมือนกับทางเอดูอาโด คามาวินกา ส่วนตัวซาอูลเองก็พร้อมที่จะย้ายมาพรีเมียร์ลีก นั่นคือข้อความทั้งหมดที่โรมาโนได้เปิดเผยออกมา ซึ่งจะสังเกตเห็นได้เลยว่ามันไม่มีข้อความใดๆที่เชื่อมโยงมาถึงทีมของเรา และไม่มีการเอ่ยชื่อลิเวอร์พูลของเราเลยด้วยซ้ำ ไปกันต่อเลยกับข่าวที่ 4 ของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ ขยับมาดูอีกหนึ่งข่าวใหญ่ที่สุดในรอบวันที่ผ่านมาเลยก็ว่าได้ กับอนาคตของซุปเปอร์สตาร์ดังแห่งยุคอย่างคีลิย็อง เอ็มบัปเป้ เขาเป็นหนึ่งในนักเตะที่ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับทีมของเรามาโดยตลอด ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจเลย เมื่อตัวของเอ็มบัปเป้เองออกมาพูดถึงลิเวอร์พูลและเยอร์เกนคล็อปอยู่บ่อยครั้ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเจ้าตัวตอบปฏิเสธการต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางปารีสแซงต์แชร์แมงจากสัญญาปัจจุบันของเขาที่ผูกมัดเจ้าตัวในถิ่นปาร์คเดอะแปรงถึงแค่ช่วงซัมเมอร์หน้าเท่านั้น ก่อนหน้านี้มันก็มีรายงานข่าวออกมาว่าเรอัลมาดริดได้ยื่นข้อเสนอ 160 ล้านยูโรเข้าทาบทามนักเตะไปแล้ว แต่ก็มีข่าวอีกกระแสที่ถูกจุดขึ้นมาโดยอัลบาโร มอนเตโลนักข่าวชาวสเปนิชว่าลิเวอร์พูลได้เข้าทาบทามนักเตะอย่างเป็นรูปธรรมเช่นเดียวกัน ทว่าล่าสุดฟาบริซิโอ โรมาโนก็ได้ออกมาไขความกระจ่างถึงจุดหมายปลายทางต่อไปของเอ็มบัปเป้อย่างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้หรือในปีหน้าก็ตาม คีลิย็อง เอ็มบัปเป้ต้องการย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริดโรมาโนทวีต ไม่ว่าจะเป็นในช่วงซัมเมอร์นี้หรือซัมเมอร์หน้าในฐานะนักเตะฟรีเอเย่นเขาก็ต้องการทำให้ความฝันตั้งแต่เด็กกลายเป็นความจริง นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเขาถึงได้ปฏิเสธการต่อสัญญากับปารีสแซงต์แชร์แมงไม่มีสโมสรใดในอังกฤษที่เข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้เรอัลมาดริดได้ยื่นข้อเสนอที่ 160 ล้านยูโรแต่จนถึงตอนนี้เปแอสเชก็ยังไม่ให้ไฟเขียว จากคำยืนยันดังกล่าวข้างต้นของโรมาโนก็ช่วยให้ความกระจ่างชัดอีกครั้งหนึ่งแล้วว่าลิเวอร์พูลไม่ได้ร่วมวงชิงตัวดาวเตะวัย 22 ปีอย่างที่มีความพยายามจะปั่นข่าวกันแต่อย่างใด เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ 5 ซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้กับความคิดเห็นของสองเพื่อนซี้อย่างทางแกรี่ เนวิลและเจมี่ คาราเกอร์ว่าสโมสรใดจะจบท็อป 4 ในการแข่งขันฤดูกาลนี้บ้าง เมื่อพวกเขาต่างก็เห็นตรงกันว่าทั้งลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะคว้าโควต้าไปเล่นแชมเปี้ยนลีกได้สำเร็จเช่นเดียวกันกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้และเชลซีแต่ก็มีความเห็นต่างกันเล็กน้อยว่าทีมใดจะจบอันดับได้เหนือกว่ากัน เมื่อทางเนวิลยังคงเชื่อว่าเรดเดวิลมีขุมกำลังที่พร้อมกว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวสำรองที่สามารถทดแทนผู้เล่นตัวจริงได้ทำให้พวกเขามีโอกาสจบอันดับเหนือลิเวอร์พูล ผมก็แค่คิดว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีทีมที่ดีกว่านะผมคิดว่าหากดูเฉพาะ 11 ผู้เล่นตัวจริงลิเวอร์พูลอาจจะดูดีกว่าแต่คุณก็รู้ดีว่าหากลิเวอร์พูลมีนักเตะเจ็บไปสัก2คนระดับของพวกเขาจะร่วงลงไปเลยแต่ยูไนเต็ดไม่ได้มีปัญหาในเรื่องแบบนั้นเนวิลกล่าว แน่นอนว่าเมื่อเจอเพื่อนซี้เปิดประเด็นมาเช่นนี้ก็ทำให้คาราเกอร์ยอมไม่ได้ต้องออกมาปกป้องต้นสังกัดเก่าของตัวเองและใช้เหตุผลตอบโต้ได้อย่างน่าสนใจ มันไม่ใช่ว่าผมไม่ให้ความเคารพนะ แต่ผมมองว่าผู้จัดการทีมทีมอื่น สามารถคุมทีมสโมสรระดับท็อปแบบนั้นคว้าแชมป์แชมเปี้ยนลีกได้ด้วยซ้ำดังนั้นผมคิดว่าผู้จัดการทีมสามารถสร้างความแตกต่างได้เป็นอย่างมาก คาราเกอร์กล่าว ผมคิดว่าลิเวอร์พูลมีทีมที่ดีกว่า ผู้จัดการทีมก็เหนือชั้นกว่า พวกเขาตามหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพียงแค่ 6 คะแนนในการแข่งขันเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ทั้งที่ไม่มีปะการังตัวกลางเลยในช่วงส่วนใหญ่ของฤดูกาล ผมคิดว่าบางทีลิเวอร์พูลอาจจะถูกด้อยค่าไปสักหน่อย และบางคนซึ่งก็รวมถึงตัวผมเองด้วย อาจจะลืมไปแล้วว่าพวกเขานั้นสุดยอดมากขนาดไหนเมื่อ 2 ปีที่แล้ว แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย แล้วไปพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ